ผมคุณตุ๊กตา และคลิปวันนี้เราจะมาเล่นในโลกของ Dandy ซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นนั่นก็คือ หลีเมกา เริ่มมากับชั้นแรก ก็ค่อนข้างยืดแหลกนิดนึงนะโทรศัพท์ของคุณภาพ แล้วจากนั้นผมก็โดนกุ้งชิมโบไล่ มันมันเหี้ยมากเลยแหลกก็แหลกก็โดนไล่อีกหาก แล้วก็โดนตีจัมโบ้นี่ครับ อ่า นี่คือรสชาติของโทรศัพท์คุณภาพจริงๆ แหลกชิบหายเลยแหละเนาะ ก็ผมก็รอดไปได้นะ หลังจากที่ผมวิ่งมานะ ผมจะมาดูว่ามีเครื่องกลางหรือไม่ ถ้าเกิดไม่มีผมก็เดินไปที่เครื่องตรง ตรงนั้นแหละเพื่อปั่นเลย แล้วหารู้มาผมเดินไป ตั้งเสียเวลาไปหลาย นาทีแล้วมั้งหลายวิแล้ว สุดท้ายแม่งมากองเดียวกันที่ตรงเนี้ย แล้วก็จำโปะแป้ง แล้วก็ผ่านตัวนั้นไอ้บล็อกกล่องม่วงอะนะ มาปั่นเครื่องโง่ๆกันดีกว่า ปล่อยให้มันปั่นแล้วก็ค่อยเข้าลิฟต์เดี๋ยวค่อยจะพูดใหม่ด้วยเนาะ อ่า นี่สิท่าโทรศัพท์คุณภาพอย่างนี้นี่เอง แหลกจนเวลาลิฟต์ใกล้จะหมดด้วยเนี่ย เอาล่ะเดนดี้ขายของดีหรือเปล่านะดูหน่อย เจ๋งแฮงมากพี่ชาย ส่วนชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีบล็อกเทนกับลูอี้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวรออะไรพิเศษพิเศษผมค่อยพูดแล้วกันนะ อย่างเช่น ผมโดนเจอ แค่นั้นแหละ แล้วก็ช็อตเด็ดอีกอันหนึ่งด้วยนะ แค่นั้นแหละ แต่ผมยังไม่ทันได้ปั่นเครื่องนะ มันก็ตู้มอย่างนี้นี่แหละ โอ้ยหนุ่มเอ้ย ไปหาเจ้กิเทศไปเถอะอินกง หลังจากที่ไล่ไปหาเมียมันแล้วผมก็มาเครื่องตรงนี้ต่อ และก็อีกเครื่อง แล้วก็อีกเครื่อง แล้วก็เช็คดูเจอลูอี้ ดีนะที่ผมรู้ทันอะผมแบบสะบัดแล้วก็แอบเลย อืม ดีนะตัวเองรู้ทันเนี่ย แล้วก็เสร็จอีกเครื่อง แล้วก็อีกเครื่อง แล้วก็จัมโบ้มึงใคร แม่นางรีเมกามันโชว์สติกเกอร์ปกป้องคู่อื่นนะ มันจริงๆผมจะเอาไปช่วยกับคนอื่นแหละ มันเท่ดีนะสติกเกอร์โซเลเตอร์นะเท่มากผมชอบ ส่วนพวกอะไร skill ของโซเลเตอร์นะค่อนข้างเชี่ยห่วยแตกนิดนึงนะน่าแล้วก็โชว์สติกเกอร์อยู่ในรับซีดีกัน แล้วก็เราจะมาเลือกการ์ดกัน ซึ่งการ์ดที่ผมจะมาเลือกนั่นก็คือผมจะเอาเป็นสุ่มไอเทมละกัน เพราะว่าไอเทมผมมีช่องว่างอยู่ผมก็สุ่มไปงั้นแหละ เปิดมาที่ชั้นที่สามกัน ซึ่งขอบอกเลยว่าชั้นนี้มันมีตัวลายอยู่ตัวตัวหนึ่งด้วย ซึ่งคงให้ภาพมันดูเล่าให้นะ ถึงกับต้องมองหน้ารีเมกาเลย โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ขนาดนี้ไม่ไหว แล้วก็อย่างน้อยมันก็มีเครื่องในฝั่งนี้ถึงสองเครื่องนะ
ชิบหายแล้วจี้
ผมก็เลยจัดไปดีครับ แล้วก็แม่นางอันตรายก็อยู่แถวนี้ซะด้วยนะนะ แล้วผมก็รู้ทันด้วยว่านางจะเข้ามา ผมก็เลยจัมโบ้ สะบัดหน้าทิ้งเลย แล้วก็แอบนี่ ดีนะตัวเองรู้ทันเหลี่ยม ไม่ได้หรอกนะ แล้วก็จะขอเพิ่ม speed ปั่นเครื่องด้วยหมายถึง speed คลิปนี่แหละ ฮะ แล้วก็ตูม แล้วก็ผมก็มาเจอเครื่องตรงฝั่งนี้ แล้วผมก็ปั่นแหละ แล้วผมก็เจอทิชา แล้วก็ไอ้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 กระชาพิเศษผมนะ เออ แต่ผมระแวงไปนิดนึงนะ ดูสภาพผมตอนนั้นดิ เหี้ยมาก ผัดเครื่องปั่นได้อะ เดินไปปั่นเครื่องนู้นไปปั่นเครื่องนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผมพูดว่าผมผมอะไรผมนี้ครับครับปีอะไรนะ จริงๆผมไม่ใช่ผู้ชายเลย จริงๆผมเป็นผู้หญิงนะ น้ำเสียงก็รู้แล้วผมเป็นผู้หญิงเนี่ย แค่พูดว่าผมเฉยๆทุย อย่างน้อยชั้นที่สี่ก็ผ่านไปไหนดูแดนดี้หน่อยสิ นายสำรวยเป็นไงมั่ง
มีของดีป่ะ
โอ้โห กากเหมือนเดิม มากับชั้นที่สี่ แบบนี้ผมไม่ค่อยค่อนข้างชอบเท่าไหร่เวลาถ่ายคลิปมันรู้สึกว่าแหลกๆนิดนึงว่ะ
โอ้ชั้นนี้กูบอกเลยว่าเหลือเฟืออยู่นะ
แต่อย่างน้อยชั้นนี้นะ ขอบอกเลยว่าชั้นนี้มีคอนนี่และแอนเคทโม เคทโม หอ รู้สึกว่าเวลาพูดเหมือนลิ้นจะพันแล้วลิ้นสั้นแฮะ อาจจะพูดแบบพูดไม่ชัดอย่างเนี้ยนะ พูด ก็ภาษาอะไรเหี้ย บางทีก็พูดติดขัดนิดนึงก็ขออภัยด้วยกัน แล้วเมื่อกี้สะบัดตูดหนีโคโน่ด้วยแหละ และมาเลือกการ์ดกันดีกว่า ซึ่งการ์ดที่ผมจะมาเลือกก็ดูจากการ์ดแม่ไม่น่าเลือกอะไรหรอก
เฮ้เดินอัดหน้าเลยเมื่อกี้
ส่วนไอ้ท่อนั้นก็ผมไม่อยากให้ไฟดับผมนั่นจะเลือกเป็นที่ลด skill check เอ้ยลด skill แล้วกัน มาเปิดกับชั้นห้า ชั้นของอีเวนต์ฮาโลวีน ซึ่ง น่าจะมีตัว ฮาโลวีนมาโผล่อย่างอะไรนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนตัวเหี้ยอะไรก็ได้แหละ ซึ่งผมเจอไอ้ตัวนี้ไง
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นมา
หมาเดียวดายแม่งเหี้ยมาก โคตรตลกเลยเหี้ยขนาดวิดีโอนี่มีคนที่เห็นเขาทำอย่างเหี้ยขนาดนี้แล้วนะ อย่าไปสนใจไอ้หมาป่าเดียวดายเลย เรามาปั่นเครื่องกันดีกว่าเถอะ แล้วก็ตู้มตรงนี้แล้วเครื่องเสร็จแล้วก็ตู้มอีกเครื่องนึง แล้วก็สามนึงก็ผมเจอหมาป่าเนาะ คงหวังว่าคงไม่มาเดียวดาย
เอา ตอนนี้แปลงร่าง
ตู้มเสร็จอีกหนึ่งเครื่องแล้วก็วิ่งไปเลยนะ รีเมก้าผมอะไปไปไป let's go ไม้บางกรอบ ไม่ เขาไม่ใช่บางกรอบ เขาเป็นแซน โถเวรกรรม รีเมก้าโดนล้อเลียนเฉยเลย เฮ้อ กูนี่แหละล้อเลียน มาเข้าเรื่องเข้าลิฟต์กันเถอะ อยากรู้จังเลยแดนดี้ก็จะขายของดีหรือเปล่านะ บอกเลยว่าแน่นอน ขายมาครบเซตเลยดูดิ ทั้งยาทั้งวาวเนี่ย แล้วก็มากับชั้นที่หกกัน ซึ่งผมเกลียดตัวนี้มาก ก็คืออะไรรู้ไหม นี่ไง ใช่แล้วครับ ก็คือคุกกี้เกลือ มันมันเปรียบเทียบกันมันอัศวินเหมือนกันเหรอ ถึงถึงคิดว่าคุกกี้เกลือกับโซเลเตอร์มันใกล้เคียงกัน มึงหมายถึงรูปร่างลักษณะมันหรือ เสร็จอีกหนึ่งแล้วก็ก็ปั่นเครื่องอยู่ หมอนั่นเดินมา ผมรู้นะแม่งจะมาเฝ้าเครื่องอะ ฮะ เอาคือ เนี่ยตอนแรก ตัวเนี่ย กูนึกว่าแม่งเป็นจิงเจอร์เวอร์ชันเฝ้าเครื่องซะอีกไอ้เหี้ย อะไรก็อะไรเนาะแม่งเดินช้าคลิปแม่งแรกก็นานอีกเนาะ รอบนี้แม่งก็มาหากูอีกเนาะ เออ โคตรเกลียดมึงเลยวะ โคตรเกลียดมึงเลย กูคลิปที่แล้วกูเอามะเขือเทศปาใส่มึงแล้ววะ มันเหี้ยมากเลย กูเกลียดโซเลเตอร์มากกว่าจิงเจอร์แล้วตอนเนี้ยจิงเจอร์อะไรชีเวนคิดมันแล้วพอไปอยู่แหละ แต่ถ้าเกิดในโซเลเตอร์นะ ออกไปเลยไอ้พวกเฝ้าเครื่องคุณหน้าต่อยมาก เกลียดจริงจนต้องเอามะเขือเทศปาหัวเลยเออ อย่างน้อยชั้นหกก็ผ่านไป มามาเลือกการ์ดกัน ซึ่งการ์ดในครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นการเพิ่ม stamina ถาวรสิบหน่วย มากับชั้นที่เจ็ด ซึ่งชั้นนี้ผมจะบอกได้ว่าชั้นนี้มีบอทแล้วก็บ๊อบบี้นะ ซึ่งง่ายมาก เพราะผมไม่โดนมือบอทอยู่แล้วแหละ เออ ไม่โดนจริงๆ อาจจะมีช่วงหนึ่งอยู่นะ อย่างเช่นแบบนี้นะ อย่างเงี้ย แบบนี้แหละ หรือจะเป็นฉากนี้ก็ได้นะ ดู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 นะดูนะอาจารย์เอ๋มาเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เหลือสองเครื่อง แล้วก็ผมก็เจอมือด้วย ซึ่งเอมูกจะเก็บฟักทองแล้วก็ไปเล่นเนาะ กะว่าจะให้มันตีแหละ แต่มันไม่ตีหรอก แล้วมันก็ไม่สนใจเนาะ รีบไปการแล้วก็ปั่นเครื่อง แล้วก็เจอน้องบอดด้วยมาเล่นกับน้องบอดติ้วติ้วติ้วนี่มันติ้วติ้ว ติ้วเหรอ ก็อะไรก็ไม่รู้ ปีดอะฮะ ไปกันเถอะ มึงกูมัวแต่ติ้วอะไรวะ เมื่อกี้งงกับตัวเอง งงกับตัวเองในตอนที่เล่นวะ เออ ไปเถอะรีเมก้า ยังเหลืออีกหลายชั้น และใช่ฮะ
ของเต็มตัวสามช่องเลยขายของเสงเคร่งอยู่เหมือนเดิมเลย
นายสำรวจของเราก็ยังแดนดี้มันขายอะไรไม่ดีหรอกเชื่อดิ เสียงเคร่งมากดู
เอ้ ย
สภาพ
โอ้โห
ไม่ได้เรื่อง
แม่งควยแตกเหี้ย
มาเปิดกับชั้นที่แปด ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากหรอก ซึ่งสิ่งที่พิเศษนั่นก็คือผมเจอแบนเดดด้วยแหละ เออ แต่ผมจะเก็บไว้คราวหน้าแล้วผมจะค่อยมาเก็บอะนะ ซึ่งผมจะไปปั่นเครื่องอื่นก่อนแล้วพอเหลือเครื่อง สุดท้ายก็ค่อยมาเอาแหละ แล้วผมขอบอกเลยนะ ชั้นเก้าอ่ะ บอกเลย ของทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าสามช่องนั้นอ่ะ ไม่เหลือแน่นอน ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่เหลือ ไปเถอะดีเมก้า ชะตาหน้า มันเป็นแค่อดีต อนาคต มันผ่านไปแล้วแหละเพื่อน
โอ้ยอย่า
แล้วก็การ์ดที่ผมจะมาเลือกก็จะเป็นการ์ดเพิ่มโชคนะ นี่แหละชะตากรรมของผม แล้วก็ไฟในเกมที่แม่งมันไม่ติดกับตัวเลย มันแย่มากเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกับทุกคนหรือเปล่าแต่ผมว่าสำหรับผมนะ ขนาดผมเล่นเครื่องยายแม่งก็ยังไฟเอไฟสว่างนี่ก็ยังไม่ติดตัว โคตรเซ็งอะ ต้องแก้ไขแล้วมั้งขนาดเนี้ย ไฟไม่ติดตัวอีกอะ เวรกรรมอุตส่าห์หายาตั้งสองสามช่องได้แม่งหายไปสองช่อง อย่างน้อยเข้าลิฟต์มาแดนดี้หรือสำรวยอาจจะขายของดีให้ก็ได้เนาะรีเมก้าใช่ไหม ดูหน่อยซิว่าแม่งขายเหี้ยอะไร
แหลกชิบหายเลย
ก็ถือว่าดีอยู่แหละ ก็ใช้ได้นะเพราะว่าตอนเนี้ย เริ่มจะแหลกแล้วก็ต้องซื้อหน่อยแหละ มากับชั้นสิบนะครับ อีเวนต์ฮาโลวีน ซึ่งผมมาเจอไอ้หมอนี่แหละ
แม่งความผิดมึงเลย
เลือดกูน้อยขนาดเนี้ย กูยอมเลยดีกว่า เพราะว่ากูก็ต้องได้กินข้าวอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร กูแตกดีกว่า ว้าไง คุกกี้เกลือมากอดกัน และใช่ผมอาจจะมาเล่นกับไอ้หมอนี่ก็ได้นะ